สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะฮะมากับเสียงไก่ขันนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาแนะนำนะครับหรือว่ามาทำตามที่ทุกคนบอกนะครับว่าพี่ไหนๆพี่ก็สอนแบบว่าเล่นแรงเลเวลเร็วแล้วนะครับผมแนะนำวิธีนี้วิธีนี้เห็นหลายคนมาบอกเลยนะครับก็ผมว่าหลายคนไม่กล้าลองแล้วก็หลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราไปทำอย่างนี้แล้วมันจะได้กี่ EXP มันจะได้เท่าไหร่มันจะได้ยังไงมันจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับนะวิธีที่1หลายคนก็บอกว่าพี่ลงไปโหมดทั่วไปยิงถังอ่ะมันจะได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับมาเดี๋ยวผมจะลองให้เลยนะครับทุกคนนะครับก็หลายคนน่าจะยังไม่รู้แต่ถ้าหลายคนผ่านมาแล้วพี่เฮ้ย วิธีแบบเนี้ยผมก็ทำแล้วพี่อะไรประมาณนี้ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับแต่ถ้าอยากดูต่อก็ดูได้นะครับว่าบางทีมันก็มีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับว่าเฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้นะมันต้องทำอย่างนั้นนะมันต้องทำอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถรับชมและดูได้นะครับผมดูเพื่อความบันเทิงนะครับลองดูนะครับว่าทำได้หรือเปล่านะอย่างเช่นที่พี่บอมแนะนำไปมีคนดูเยอะมากนะครับขอบคุณมากเลยครับผม โอเคเราก็มาเรียบร้อยนะครับเราก็จะไปจุดที่มีถังนะครับ อยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่พี่บอมดิ่งไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อีกกี่ XP นะครับเห็นหลายคนมาเถียงพี่บอมนะครับว่าพี่ผมลงไปยิงถังเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับมันได้เยอะมากนะครับ ผมก็จะลองให้นะครับผมเป็นคนที่ชอบลองให้อยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับก็นี่แหละนะครับคือการกระโดดมาหาวถังเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมเรียกว่าหาวถังนะครับ อีล่าอีล่าเอ้ย ยิงถังให้หน่อยอีล่าเอ้ย ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย นี่แหละนะครับผมเป็นการเทคนิคที่ปั๊มเลเวลนะครับสวยนะครับ แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับนี่ เอาละทุกคนก็ดูนะต่อจากนี้นะครับว่าเราจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับเห็นไหม21 EXP ถามว่าตรงเนี้ยมันได้ไหมมันก็ได้นะครับทุกคน21แต่เราต้องคำนวณนะครับว่า21 EXP เราต้องโดดกี่ท่านะครับแล้วถ้าถามว่าเทียบที่เราแบบเราเล่นจริงๆยังจังได้ที่1อย่างเงี้ย ได้ประมาณ 300-400 500อย่างเงี้ยครับทุกคน ไม่อยากได้เลยครับผมทุกคน นะครับบอกเลยว่าโคตรดีนะครับนะฮะโคตรดีเลยนะครับ แล้วก็นะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรม ที่ดีนะครับมาขึ้นมาได้ไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับงงเหมือนกันนะครับ มาได้ไงผมงงเลยนะครับโอเคนะครับเห็นไหมครับทุกคนเนาะก็ ผมพูดได้เต็มปากนะครับว่า เล่นดีกว่านะครับเล่นดีกว่านะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเล่นดีกว่าอย่าไปแบบยิงรถโดดถังนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งหลายคนก็บอกว่าพี่ไปปาระเบิดใน 4v4 เหมือนกันเลยนะครับทุกคนเหมือนกันเลยนะครับก็ใน 4v4 ในแรงในอะไรต่างๆนานานะครับอ่ะถามว่าในแรงเยอะกว่าใช่ไหมพี่ใช่ผมพูดได้เต็มปากว่าในแรงเยอะกว่านะครับผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมเอาละครับผมก็กว่าจะหาห้องเจอนะครับผมบอกเลยว่าโคตรนานนานจริงๆทุกคนที่มาหาห้องโคตรนานนะครับ กว่าจะเจอนะครับมา เจอแล้วก็ต้องจัดหน่อยนะครับหลายคนก็บอกว่าพี่ต้องลองวิธีผมวิธีนั้นวิธีนี้ผมมาทดลองให้ทุกคนแล้วนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าได้น้อยมากๆนะครับผมการปั๊มเลเวลเนี่ยทุกคนมันมีประโยชน์สำหรับทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมเข้าใจว่าทุกคนกำลังหาวิธีแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันได้ไวที่สุดอันนี้เป็น EP 2 แล้วนะฮะสำหรับการปั๊มเลเวลนะครับผมบอกเลยว่าแต่ละคลิปที่บอมทำให้ดูนะครับมีประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอนนะครับบอกเลยว่า ผมตั้งใจทำให้ทุกคนนะครับ นะครับก็สามารถมารับชมแล้วก็มาดูได้นะครับผมไม่ได้แบบกัก skill หรือว่าที่ผมเล่นหรือว่าอะไรต่างๆนานาได้นะครับผมก็ปล่อยให้ทุกคนได้เห็นดูและเต็มๆตาทุกคนแหละนะครับนะครับ เอาละครับโดดมาแล้วอย่างนี้นะครับได้ปืนไหมนะฮะ เอาละครับผม มันมีคนอยู่ข้างล่างครับ แตกหนึ่งครับผม แตกหนึ่งไปครับแตกหนึ่งไป ยังไม่เก็บครับยังไม่เก็บครับของครับยิงครับผมยิงครับ นี่ยังต่อเหรอครับพ่อหนุ่ม เลเวล70ก็เลเวล70ดีครับ
เฉยๆนะไม่ไหวนะนาทีเนี่ยก็สร้างเลยจะไปครับอะไรอยู่อย่างนี้ครับไป ไม่ใช่หนูนะ ฉันไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเป็นฉันได้นะไอ้นี่ครับได้เว้ยเว้ยเว้ยครับ แบบนี้เลยครับยังไปครับที่ไหนครับก็อีกเยอะครับไม่ได้ที่ขึ้นครับที่ครับไม่เคยไม่นำครับนำรอดครับนำรอดนำรอด
อ้าวโดน นั่นน่ะ ผมไม่ได้โง่ ไม่ได้โง่จานสเก็ตสปัดสเปซสปัด พูดสปัด ประมาณนี้แหละทุกคน ชิวๆ แน่ได้ที่หนึ่งนะ บอกเลยว่าของจริงนะครับแล้วก็ดูรายละเอียด 780 เยอะไหมกับการที่เราแบบว่าโดดไปยิงถังนะครับเยอะไหมครับผมบอกแล้วว่าเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับเห็นไหมเปรียบเทียบให้แล้วนะครับว่าอันไหนดีกว่าอันไหนไม่ดีกว่านะครับผมก็เปรียบเทียบให้ทุกคนตลอดนะครับผมก็คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับน่าจะรู้กันแล้วนะครับแล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆที่พี่บอมเคยแนะนำไว้นะครับก็เอา2คลิปมารวมกันนะครับแล้วก็ <coughs> ลองดูนะครับว่ามีประโยชน์สำหรับทุกคนไหมถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่บอมด้วยแล้วกันนะครับพี่บอมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับแค่ฝากกดไลค์ให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมไลค์น้อยมากก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาและรับชมแล้วก็แบบว่าดูวิดีโออย่างเพลิดเพลินนะครับไม่เพลินก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวแบบจะทำให้เพลินมากกว่านี้นะครับผมเนาะเพราะว่าจะตั้งใจทำแบบว่าคลิปเยอะกว่านี้แล้วก็ตั้งใจทำให้มันดีขึ้นนะครับผมเนาะสำหรับคลิปอื่นๆอะไรอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมว่าเฮ้ยพี่อะไรตรงไหนอะไรยังไงผมยังไม่เข้าไม่รู้ไม่อะไรนะครับอย่างเช่นกิจกรรมตรงนี้นะครับทุกคนก็เข้ามาเล่นด้วยได้นะครับผมเนาะก็กิจกรรมที่แบบสายฟรีนะครับ ง่ายๆเลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและบ๊ายบายและโชคดีมีชัยโชคชัยมีวอทุกๆคนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering.
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.